แก้วออกมารำวง
เอาแล้ว ไม่ใช้มือไม่ใช้มือนะครับ
จะร้องเพลง
เอาเพื่อ5,000ไป ไป
เป็นร้องเลย
เอา
สีแดงสู้สู้สีแดงสู้ตายสีแดงไว้ลายสู้ตายสู้สู้พี่ฟ้าสู้สู้พี่ฟ้าสู้ตายพี่ฟ้าไว้ลายสู้ตายสู้สู้
ชาลอตโซ่โซ่ชาลอตโซ่ตายชาลอตไว้ลายโซ่ตายโซ่โซ่ โซ่โซ่
ตาย
แดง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  red red
ฟ้าไว้ลาย สู้ตายสู้สู้
เกือบแล้ว
เงินสู้สู้น้ำเงินสู้ตายน้ำเงินไว้ลายสู้ตาย
ห้องไว้ 5,000 5,000
ฉันจะไปเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบินขับพอเช่แล้วมันฟินฟินฟิน
น้ำเงิน น้ำเงินสู้ตายน้ำเงินไว้ลายสู้ตาย น้ำเงินสู้สู้น้ำเงินสู้ตายน้ำเงินไว้ลายสู้ตายสู้สู้
เจนี่
สู้สู้พี่ฟ้าสู้ตาย
ลูกนี้เป็นการแฮนด์บอลในจุดโทษนะครับเพราะนั้นลูกนี้ลูกจุดโทษของฝ่ายสีน้ำเงินครับ
ว้าว this is handball เอาเร็ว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  Let's see
เจนนี่สู้สู้
ถ้าไม่เข้า
เจนนี่
เจนนี่อย่าไปออมมือโลก
ถ้าไม่เข้านะครับถ้าไม่เข้าเล่นต่อได้เลย ถ้าไม่เข้าเล่นต่อได้เลย
5,000 5,000
ทุกสีครับงดใช้เสียงก่อนครับกติกาโกหนูนะครับถ้าเป็นจุดโทษจะใช้แค่ขาเดียว ขาเดียวครับขาเดียวถ้าโดนขาหลังถือว่าเข้าครับ โกหนูนะครับโกหนูใช้กระต่ายเอาก็ได้แล้วก็สลับกระโดดเอาก็ได้ ใช้ได้ขาเดียวนะครับเอาขา ไหนโอเค
Oh my god
โดนขาหลังถือว่าเข้า โอเคนะครับ
เจนนี่ 5,000
จะเอาขาไหนครับขาไหนเป็นหลักบอกเลย
ป๊อปเตรียมเงินแล้วค่ะ
ขาขวานะครับขาขวาโดนขาซ้ายถือว่าเข้านะครับ ได้ต่อได้ต่อ
บอยบอกว่าดีใจ
เล่นครับเล่นครับ ไปแล้วครับโอ้โห
ไอสู้สู้
สีแดงครับสีแดงได้บอลสีแดงส่งเข้ามาสีแดงส่งเข้าไปน้ำเงินเตะแดงมาแดงแล้วตรงนี้แล้วก็โอ้
เร็ว
โซ่โซ่
แดงสู้สู้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ยังไงยังไง
สีแดงครับสีแดงสีแดงเตะมุมครับสีแดงเตะมุม น้ำเงินได้น้ำเงินไปแล้วน้ำเงินน้ำเงินไปน้ำเงินแดงเตะมาน้ำเงินน้ำเงินยังไงน้ำเงินน้ำเงินออกไป ครับแดงได้เตะเปิดออกมานะครับ ครับตอนนี้แดงมองแดงแดงเตะขึ้นมา เป็นบอลของสีน้ำเงิน
ระวังบอสด้วย ระวังบอสด้วย
เป็นบอลน้ำเงิน kick in เข้ามาครับน้ำเงินส่งมาใกล้ๆเลี้ยงเข้ามาน้ำเงินน้ำเงินครับแดงตัดได้แดงน้ำเงินเตะออกมาครับน้ำเงินโต้กลับมาน้ำเงินแดงแดง
เร็ว
โอเค เป็นบอลของสีแดงครับ สีแดงเตะครับ เตะข้ามมาแล้วตอนนี้ตกมากองหน้าน้ำเงินแดงยิงโอ้โห
อีกนิดเดียว
ครับน้ำเงินเล่นครับ น้ำเงินชิปออกมาแดงตัดได้เป็นของน้ำเงินคิกอิน เงินเข้ามาครับเงินเตะออกมาครับเคลียร์ติดแดงออกครับตรงนี้เป็นของน้ำเงิน น้ำเงินเลี้ยงมาใกล้ๆครับน้ำเงินตรงนี้เราตัดไปครับ เตะได้กรอบเตะได้กรอบโอเคตั้งเตะชาลอตโอเค เอาครับ ระวังหน้าด้วยนะครับระวังหน้าเพื่อนด้วย แล้วก็บึ้มขึ้นมาเอาครับ แดงมาแดงน้ำเงินแดงถึงน้ำเงินแดงถึงน้ำเงินแดงถึงน้ำเงินเอาครับปั๊มเข้าไปตามเข้าไปน้ำเงินมาน้ำเงินน้ำเงินได้อยู่น้ำเงินเตะไป
อยากได้คุยได้คุยไม่พอ
เริ่มครับน้ำเงินจะได้ฟรีคิกเข้าไปโดยชาลอตสั่งแล้วก็เตะเข้าไปที่สลับโอ้โห
นะคะนะคะเจอกันสักบ้างไหมโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอตั้งนาน
ครับแดงได้ตั้งเตะมาครับ
ตาออกมามาหา
แดงลูกนี้แดงชิปออกมาโมงสกัดเป็นระวังด้วย ครับเตะครับสีแดงครับแดงเตะเข้ามาติดน้ำเงินชาลอตยิงไม่ยิงยังไม่ยิง เป็นบอลเตะมุมครับสีน้ำเงินได้สีน้ำเงินครับ ครับ น้ำเงินได้มาแดงตัดน้ำเงินแดงน้ำเงินน้ำเงินยิงเอาระวังด้วยระวังด้วยระวังด้วย เอาครับปั๊มออกมาน้ำเงินได้มาเอาครับลูกนี้ตัดออกมาแล้วแดงยังได้อยู่น้ำเงินตอนนี้ แดงกลับมาด้านโกแดงเตะออกมาเอาครับแดงเลี้ยวออกมาแดงแดงเตะมาติดหลอดครับตอนนี้เป็นสีแดงครับ
เอาไม่เกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจ
เตะขึ้นมาครับตอนนี้เป็นบอลของสีน้ำเงินครับ บอลครับ
บัดเลย ฉันเข้าใจ เอาไม่เกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอาไม่เกรงใจ
ครับแดงมาตอนนี้สีน้ำเงินเตะขึ้นมาครับแดงมันเตะมาเป็นบอลของสีแดง สีแดง โอเค kick in เอาครับตรงนี้กองหลังแดงมาที่กองหลังตัดมาแดงตัดได้อยู่น้ำเงินเป็นของแดงครับสีแดง red โอ้ มาครับนี้น้ำเงินตัดมาแล้ว สีแดง kick in เข้าไปยังไม่มีประตูแดงเตะเข้าไปอีกตรงนี้ยังไงตรงกลางน้ำเงินแดงยิงหรือเปล่ายังไม่ยิงตัดออกมาน้ำเงิน เป็นบอลของสีแดงอีกครั้งหนึ่ง ครับ บอลมาหรือเปล่าหลุดมาไหมยังไม่หลุดมาแดงได้อยู่แดงมาออกนี้ ครับเวลาใกล้หมดลงแล้วอีก30 วินาทีตอนนี้ใครจะเป็นผู้ชนะ บอลออกครับ ครับตอนนี้แดงได้ kick in เข้าไปออกมาด้านข้างออกหลังครับน้ำเงินเล่นครับ น้ำเงินเล่นครับโอเค
โอ้ยมันเลยก็เคยมันเลยก็เคยมันเลยก็เคย
หมดเวลา
นักกีฬาทั้งหมดอยู่